นี่ยุงเยอะเลย ยุงโคตรเยอะเลยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวพี่มา หากใครกำลังมองหาเพจซื้อบัตรเติมเกมรับเติมเงินมือถือรับเติมเพชร Free Fire ราคาถูกแล้วก็รับเติม spin เกมคอนมาสเตอร์ด้วยนะครับแนะนำเพจ PB Eazy Shop เลยนะครับปลอดภัยไม่โกงไม่เกรียนหากใครสนใจก็ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับใส่เบเล่เพิ่มความโหดไหมครับก็โหดครับผมไม่เชื่อมาลองใส่ดูแต่ว่าหมวกเบเล่เนี่ยพี่ได้รับจากการฝึกฝนเป็นทหารมานะไม่ใช่หมวกลูกเสือนะบอกไว้ก่อน ให้สิบบาทจริงครับเปล่าโอ้เจ็ดแม่ ปกคลิปนี้สุดยอดโอ้โหธรรมดาก็ก็คนก็คนมันหิวตีนะเพื่อนๆก็คนมันหิวตีนะอืมปิดนะคอมผมราคาห้าล้านพี่พอดีบ้านรวยโอ้โหยัดเคบ้านรวย ถ้าบ้านรวยก็ต้องโดเนทพี่ละมั้งอย่างนี้อืมวงในเกมบีบีนี่อุ้ย เอ้า ชนะแล้วเหรอ โจ๊กอ่ะโซคูแต่อยู่อ่ะโซเพนีแม่โซเพนี เหมาแม่งเลย เพื่อนเหลี่ยมก็เหมือนหนังสือต้องโดนเปิดถึงจะมีบทเช็ดเคอันนี้ได้อันนี้ได้ อยากงัดหน้าเสือว่ะโอ้โห ก็มาดิครับมาตรงเนี้ย พี่ตีนพี่หอมไหมก็มาดมได้ครับ เห็นหน้าเสือแล้วคิดถึงส้วมเลยว่ะโอ้โหสงปวดสงสัยไอ้นี่มันปวดเกี้ยเลยทำไมหน้ากูเหมือนชักโครกแล้วไงฮะไอ้หัวเกรียน จะขวางทำไมเนี่ย
Run.
เสือหรือไก่เอ้าน้องๆก็ช่วยแหกตาแล้วใครที่หนึ่งเอ้าไม่ใช่ไทเกอร์อยู่แล้วเดี๋ยวนี่ไม่ใช่ไก่เหรอดูดิแหกตาเลยดิ อยากข้าวต้มโรงพยาบาลไหมเสือดาวอังคารไม่อีกแล้วเหรอ พันห้าพี่ว่าไงพี่ว่าแพงครับผมลดลดหน่อยก็ได้ครับผมพันห้านี้ ปวดหัวไปหาหมออยากฟันหลอมาหาพี่เสือใช่ผมเนี่ยอยากถอนฟันฟรีเนี่ยนี่ หมวกลูกเสือก็สวยนะอ้าวบอก บอกกี่รอบแล้วไม่ใช่หมวกลูกเสือเนี่ยมันเป็นหมวกไปฝึกมาหน่วยรบพิเศษเนี่ย นี่ครับน้องๆนี่คือขี้ข้าพี่เอ๋เดินตามมาเดินตามมาขี้ไอพวกขี้ข้า เบื่อแล้วน้ำพริกลงเรืออยากกินน้ำเกลือโรงพยาบาลมามาหาพี่ได้นะถ้าอยากกินน้ำเกลือโรงพยาบาลมากก็มาหาพี่ได้นะน้อง ไอ้ จี เอ็ม ฮุไป นั่นหน้าหรือข้อศอกมาอ่า วัยรุ่นเมากาวไม่เมาครับผมวัยรุ่นผมวัยรุ่นเมโสโปเตเมียครับไม่ โอ้โหโอ้โห พี่เสือหล่อจังครับใช้ครีมอะไรครับอ๋อครีมที่พี่ใช้นะก็เป็นครีมเอ่อครีมนีมนะครีมนั่นแหละผมใช้ครีมนั่นแหละครีมนั้นดีมากเลยนะ ทำไมพี่ต้องเอาผ้าขี้ริ้วมาพาดคออ๋อครับผมมันมันมันสบายครับมันสบาย ไอ้เต้าอ้วนอีกแล้วนะดูดิไอ้อ้วนยิงผมอ่ะ ดูดิ เล็บด่าคอสชหน่อยให้พันทูอ่ะได้เลยน้องเล็บด่ายังไงดีวะโอ้ไม่ด่าเดี๋ยวติดหนึ่งพันบาทกับติดคุกกูไม่คุ้มว่ากูไม่คุ้มอ่ะไม่ดีกว่าขอไม่ดีกว่า
แตก
นัดเดียวเที่ยวนรกบอกเลยเมื่อกี้ไม่ใช่นัดเดียวดิสองนัดเที่ยวนรก พี่บ่าวหล่อจังแต่เสียดายผมหล่อกว่าโอ้โหอันนี้มันน่ามากเลยมันน่ามันโหนกมากเลย พี่มีคนอยู่ข้างหลังสักบัตรไหมข้างหลังอะไรน้องน้องอาตาถั่ว พี่มีคนขี่คอพี่มึงมึงลงมาไอสัตว์มึงลงมากูชกกูบอกเลยกูชกอ่ะกูบอกเลยกูเจอจริงกูชกอ่ะกูบอกเลยกูไม่กลัว
Headshot. Double kill.
ไอ้เหี้ยนี่มันโป้ยกูว่ามันโป้ยมึงดูดิมันยิงกูยังไงวะ พี่เคยอ่ะโคตรหล่อเลยครับ MiNiTiger อยู่แล้วครับน้อง สเปรด เพลงจากข้างหลังอาจจะดูฉลาดแต่ก็ขี้ขลาดไปนิดนึงนะครับน้อง พี่รู้จักอี มาลีไหมโอ้โหรู้จักครับรู้จักครับรู้จักครับ
Chain stopper.
มันเหลากูอีกแล้วไอ้ไอ้ต้นตีนนี้ พี่เสือสไนโนหนึ่งก็อยู่แล้วครับเกมละฟ้าไม่ได้ครึ่งหนึ่งผมบอกว่าเลย หนึ่งหนึ่งกับสอนรามหน่อยโอ้โหเฮ้ยไปถามพีบีมันหน่อยดิกูอยากเจอพีบีมันเนี่ยมีกระเทยอยู่ข้างหลังเอ้ยกระเทยอะไรที่ไหนแล้ว พี่แลบลิ้นออกมาหน่อยโอ้ยเดี๋ยวมึงว่ากูหมาอีก เดี๋ยวน้องว่าพี่หมา พี่ผมอยากทืบลุงไหมอยากครับผม โย่สวัสดีหัวค่ำเล่นคอมหลังทุ่มหนึ่งไม่ได้โอ้โหสมน้ำหน้าครับ พี่เลิกกับพี่ซาง ก็ก็พี่หลอกเกินผู้หญิงมาตบแย่งพี่อะน้อง สับสนในไวจังก็ผมครับเอวก็เอวพี่ก็ไวแล้วน้องลองได้นะ
Headshot.
นัดเดียวเที่ยวนรกบอกเลย ก็ดูดิครับใครที่หนึ่งอะครับเอ้ยไม่ได้ที่เกิดอีกแล้วอะไรโหชิบหายพี่หาเจ็บยังล้มรถโอ้โหหาได้แล้วบ้างเหรอครับโอ้โหเป็นปีแล้ว อุ้ย นะโมนะโมนะโม พี่เสือหล่อมากอ่ะครับผมธรรมดาครับผมตาถึงอยู่แล้วพวกนี้เนี่ย ผมเห็นรถถังอยู่หน้าบ้านพี่อะครับโอ้ยเย็ดเครถถังเหรอรถถังเลยเหรอ พี่รักประยุทธ์ไหมรักผมรักมาเลยประยุทธ์เนี่ยประยุทธ์เออคือที่รักของพี่เลยนะน้องๆ
Chain Killer.
โอ้โหโอ้โหนัดเดียวล่วงเลยยัดแม่ พี่เสือเคยตีหม้อไหมเคยครับผมหม้อหลังบ้านเลยพี่ตีเป้ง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 เรียกข้าวหมาครับ พี่เสือท่องคาถานี้นะโมอาจุกกู้สามจบอ่ะได้ <laughs> ไอ้เหี้ยแต่ละคาถาแต่ไอ้เหี้ยคาถาเหี้ยอะไรเนี่ย พรุ่งนี้ผมสอบอวยพรให้ผมหน่อยเอาผมขอให้น้องเนี่ยสอบผ่านก็นะผ่านตีนอาจารย์นะ เอาเหี้ยแม่กระสุนหมดไอ้เหี้ยกระสุนหมดช่วยด้วย กระสุนเม็ดเหี้ยแม่ปืนพังมั้งเออไม่ใช่ปืนพังครับเกมเขาปรับ damage ให้ผมกากลงนะเออก็เขาเดี๋ยวยิงน้องไม่ได้ไง ทำไรเสือว่างเปล่าอ๋อตอนนี้ผมกำลังอ่านหนังสืออยู่ครับตอนนี้ผมอ่านหนังสืออยู่นะพอดีเดี๋ยวจะไปไปติวเข้มเสือจะนอนแล้วยังไม่พอยังไม่นอนครับดีครับดีดดีดดีดดีครับดีด เฮ้ยมึงเจอเอ้ยบิดบินหรือเปล่าบิดบินหรือเปล่า ฮูฮูฮูจ้าฮูจ้า มันจะมันมันเยอะเยอะมันเยอะเย้ยมันเยอะเย้ยสักทีสักทีเดี๋ยวสักที MiNiTiger เท่ากับขี้โม้โอ้โหอันนั้นบอกมาลีดีกว่าไหมอะคำนั้นอะ อยากใส่เดียวกับพี่อะโอ้โห มันน่าตีเหลือเกินเด็กช่องนี้เนี่ย มิตรภาพจะไม่จางหายถ้าสหายไม่ติดไม่ติดอีใช่ไหมไม่ติดอีใช่ไหม อยากฟันหลุดครับโอ้โหน้องถ้าน้องอยากฟันหลุดน้องมาหาพี่ได้นะ อยากได้หัวพี่เสือหวานเท่เกินซื้อต่อหน่อยพี่สองล้านครับ พี่ขายสองล้านครับ โอ้ยมาถึงก็ยิงหัวกูเลยส้นตีนนี้ ความรักอยู่บนเตียงลองที่ระเบียงบ้างก็ได้โอ้ยมึงเอามึงมึงเอามาจากใครวะ ไม่อยากใส่เม็ด อยากใส่เดียวกับพี่เย็ดแม่โอ้ยเด็กโจ๊กนี้มันได้ว่ะ เอาตีนลุงตู่ไหมเออคนนั้นแหละอยากได้เป็นพิเศษเลยคนนั้นอ่ะ มึงดูดิมันจะเหลากูเนี่ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวน้องๆข่มขืนมีไม่ได้ครับผม ตูดพี่ยังซิงอยู่ เจอได้น้องโอ้โหก็มาดิครับพี่อดิศรถาวรเจอได้ครับ